สำหรับใครที่หาตัวช่วยนะครับในการนะครับย้ำหางปลานะครับ แล้วก็ปอกสายไฟนะครับ แล้วก็ตัดสายไฟนะครับ ตัวเนี้ยจะเป็นคีมได้ทั้งตัดทั้งปอกนะครับ แล้วก็ย้ำเนี่ยในชุดนะครับจะมีตัวนี้ไปด้วยนะครับ ตัวเนี้ยเป็นหางปลานะครับ ครบชุดนะครับก็คือมี 280 ชิ้นนะครับ ตัวเนี้ยเขาจะมีหางปลาแบบนี้นะครับนี่เป็นแบบแฉกนะครับ แล้วก็เป็นแบบกลมนะครับเนี่ยแล้วก็เป็นแบบแบนนะครับ มีทั้งตัวผู้แล้วก็ตัวเมียนะครับ ตัวเนี้ยนะครับเขาจะแยกสีไปให้เลยแบบเนี้ยเห็นไหมนะครับเนี่ยจะมีตัวผู้แล้วก็ตัวเมียด้วยนะครับ มีให้เลือกนะครับหลายไซส์นะครับหลายขนาดนะครับในกล่องนะครับก็จะมีทั้งหมดนะครับ280 ชิ้นแบบนี้เลยนะครับ มาในกล่องพลาสติกนะครับอย่างดีแบบนี้เลยนะครับ ตัวเนี้ยนะครับเขาจะขายเป็นเซตเป็นคู่แบบนี้เลยนะครับ ในราคาไม่แพงด้วยนะครับ ถ้าใครหาใช้งานอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ รีบกดสั่งซื้อที่ตะกร้าสีเหลืองด้านหน้าคลิปได้เลยครับ